เปลี่ยนกระดอโอ้เปลี่ยนหัวเทียนพูดผิด
ครับอยู่ๆดับ
ไปสิเห็น พี่เจนี่ดูโทษชนะละ โอ้ ชีวิตก็มีแค่นี้
มันอยู่ตรงไหนนี่หัวเทียน
ตรงนี้
ต้องเปิดตรงนี้ออกเหรอ ดับกลางสี่แยกเลย <laughs>
บอก แล้วหลังจากดับมันติดคืนง่ายไหมล่ะ
ก็ติดขึ้นง่ายอยู่ แต่สันนิษฐานว่าก็คืออยากจะเปลี่ยนนั่นแหละ
มันบางครั้งมันก็หมดอายุ
อืม
บางคันมาด้วยอาการสตาร์ทติดยาก
เออเออ อันนั้น เกี่ยวหรือไม่เกี่ยว
มันก็เกี่ยวแต่โดยพื้นฐานหลักการของการซ่อมรถอ่ะถ้าสตาร์ทไม่ติดหรือว่าอะไรก็ตามมันต้องดูหัวเทียนก่อน
อืม อืม อ่ะ
เขาเรียกว่าพื้นฐานพื้นฐานขั้นแรก
อันนั้นเป็นไงนี่ สภาพ
ถ้าบอกว่าอยู่นานแล้วก็สมควรเปลี่ยนได้แล้ว
ไปโชว์สภาพสิ ทำไมมันดูหัวเทียนมันเล็กอย่างไรตัวนี้
เรื่องไหนมันก็เท่ากัน
ของจีนเหรอ
จีนที่ไหนของ เอ็น จี เค
เออ
เบอร์เดียวกันดูโลโก้
อืม
Honda แท้
นี่สาเหตุมันนะ มันก็อาจจะตามอายุไข
คือ ถ้าลูกค้าเข้ามาปุ๊บถ้ารถสตาร์ทไม่ติดได้อะไรพื้นฐานของช่างแบบแรกเขาจะดูหัวเทียนก่อนดูน้ำมันหัวเทียน
อืม
เป็นเรื่องปกติ ไม่ใช่ว่า
หัวเทียนทำมาที่อะไรนะหัวเทียนเอาง่ายๆเลย
จ่ายไฟ
ฮะ
จุดประกายไฟ
จุดประกายไฟ
ไม่ใช่จ่ายไฟจ่ายไฟคือพวกชุดคอยชุดกล่อง
อืม
ซี ดี ไอ
อ๋อแล้วนั่นอยู่ใกล้ใกล้เท้าอ่ะ
หัวเทียนก็เปรียบเสมือนเทียนนั่นแหละ
หืม
คอยก็เปรียบเสมือนไฟแช็ก
อืม
เปรียบเสมือนไม้ขีด
มันต้องคู่กันงี้เหรอ
คู่กัน
อย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้
ถ้าเองมีเอ้าถ้าเองมีเทียนเองไม่มีไฟแช็กเองจะติดยังไง นึกออกไหม
<laughs>
ฮะ
แล้วมีไฟแช็กใช่ไหมผมใช้ไฟขีดได้ไหม
เออไฟขีดก็ได้ค่อยๆมีประกายไฟ
<laughs>
ก็เหมือนหัวเทียนนี่แหละถ้า ไม่มีคอยสตาร์ทคอยจุดระเบิด หัวเทียนก็ไม่มีประกาย อ้าวสตาร์ท
ไม่หัวเทียนรุ่นนี้อยู่ที่นี่นะ
อ้าวสตาร์ทไม่ติด เอ้า สวิตช์ไม่ทำงาน
หาเรื่อง มีซะที่ไหน
เอ้าสตาร์ทไม่ติดไหน
สตาร์ทเท้า
ไหน
<laughs>
ใจใดเสียแล้วบอกดิ <laughs> กดไม่ติด
ไม่ใช่ไดเสียไดยังอยู่นี่ได
เนี่ยแจ๊ะแจ๊ะอันนี้เนี่ยแตะแตะยังติดเลยเนี่ย
เออ อืม
เห็นไหมแตะแตะยังติดเลย
ในสตาร์ทมือสิ นี่เอามือสตาร์ทนี่
อันนี้ได้สตาร์ท
<laughs> ก็เพราะไดสตาร์ทเนาะ
ไม่เรียกได้สตาร์ท
เออ ใช้มือสตาร์ทไง ไปโอเคเรียบร้อยแล้ว เจอกัน จะไปหานี่เย็นนี้
ไปไป
คุณเบี้ยวนัดตลอดเลย มีนัดตลอด
ต้องเอาเรื่องใหญ่เป็นหลัก
<laughs> เรื่องใหญ่และเรื่องเดียว เออ